สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่ง หรือว่าการรีวิวสินค้านะคะ วันนี้นำแบรนด์อะไรมาฝากกันค่ะ เป็น belt bag นะคะ คาดเอว หรือว่าคาดอก สะพายไหล่อะไรก็ทำได้หมดค่ะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆค่ะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูล อันนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินเองเป็นคนชอบ belt bag อยู่แล้ว เลยนำ belt bag จาก MLB รุ่นนี้มาฝากกันค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบยาว สามารถใช้งานได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาว เจ็ด นิ้วค่ะ โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะคะ Samsung ได้ iPhone ได้ค่ะ Plus หรืออะไรได้หมดไม่มีปัญหาพื้นที่มีเหลือๆให้คุณได้ใช้ ส่วนด้านหน้า หรือว่าซิปด้านหน้านะคะ ใช้ใส่อะไรได้บ้าง มาดูกันค่ะ ส่วนตัวบอกเลยค่ะ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดีสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวดีเทลด้านหลังกันบ้างนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านหน้า อันนี้สาย สายไม่สามารถจะถอดได้นะคะ สายของเขาจะเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวแบบนี้เลย สามารถปรับได้ค่ะ เลื่อนปรับตามสรีระของผู้ใช้ได้ เลยแนะนำว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ไม่เป็นปัญหา ด้านหน้าช่องตรงนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์ผู้ชายหรือกระเป๋าสตางค์ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ขนาด ห้า นิ้วครึ่ง หรือ ห้า นิ้วลงมา จะใช้งานได้สะดวก ลายโมโนแกรมรุ่นนี้มีหลากหลายสีนะคะ บางสีพี่ได้รีวิวไปแล้ว แต่ว่าอยากจะมาย้ำกันอีกรอบนึงว่ารุ่นนี้ belt bag สามารถใช้งานได้ดีทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ